سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد พี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลาย วะซียะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้ทำการเตือนบรรดาซอฮาบะห์ ที่ท่านนบีได้เตือนมากที่สุดคือการให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอิตตะกุลลอฮ์พวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครั้งหนึ่งซอฮาบะห์มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง และบอกท่านนบีได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าซาวิดนี จงเตรียมเสบียงให้กับฉันหน่อย ซอฮาบะห์ท่านนี้ต้องการเสบียงทางด้านทางด้านของโลกดุนยาแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าซาวะดะกัลลอฮุตตักวา ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ให้เสบียงกับเจ้าซึ่งเป็นเสบียงแห่งความยำเกรง ให้เจ้าได้มีความยำเกรงติดตัวไปด้วย ท่านนบีได้ให้เสบียงกับชายคนนี้ด้วยการเป็นเสบียงของโลกอาคิเราะห์ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอิตตะกิลลาฮะยซุมากุนต์ จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อยู่ที่ไหนก็ต้องยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีเห็นชายคนนี้กำลังเดินทาง เลยบอกกับเขาว่าให้มีเสบียง ที่ควรติดตัวเจ้าไปเนี่ยคือเสบียงแห่งความยำเกรง เพราะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำบทบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้กับเรา ซึ่งเป็นบทบัญญัติในการปฏิบัติ แล้วหนึ่งในการปฏิบัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้มีคำสั่งให้กับเราและเป็นคำสั่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าเราคือประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดก็คือกุนตุมคอยรออุมมะห์ กุนตุมคอยรออุมมะติน อุคริญัตลินนาสพวกเจ้าทั้งหลายคือประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ออกมาจากบรรดามวลมนุษย์ทั้งหลาย ตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัร พวกเจ้าทั้งหลายใช้กันทำความดีแล้วก็ห้ามปรามกันในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดี พี่น้องทั้งหลายจากอายะนี้บรรดาอุลามะได้บอกว่าอายะนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าการที่เราเป็นประชาชาติที่ประเสริฐพ่วงอยู่กับการที่เราใช้กันทำความดีแล้วก็ห้ามปรามความชั่ว ส่วนกลุ่มชนที่ไม่มีการห้ามปรามสิ่งที่ไม่ดีไม่มีการห้ามปรามความชั่วไม่มีการใช้ทำความดีคือกลุ่มชนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงสาปแช่งกลุ่มชนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงขับไล่เขาแล้วก็ให้เขาออกห่างจากความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าสาเหตุที่พวกเขาทั้งหลายถูกขับไล่ออกจากความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นก็คือกานูลายะตะนาเฮานะอัมมุนกะรินฟะอะลู ละบิซะมากานูยัฟอะลูน พวกเขาทั้งหลาย ไม่ห้ามปรามกันในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีแล้วพวกเขาก็ปฏิบัติกันในเรื่องสิ่งที่มันไม่ดีพี่น้องฮะนี่คือพวกบันิอิสราเอลพวกชนรุ่นก่อนที่โดนการตำหนิจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกขับไล่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกให้ออกห่างจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยสาเหตุ สาเหตุที่พวกเขาทั้งหลายได้ ไม่ใช้กันทำความดีแล้วเขาไม่ใช้ไม่ห้ามปรามความชั่วแล้วเขาก็ยังปฏิบัติในสิ่งที่มันไม่ดีอันนั้นเนี่ย ถือเป็นสิ่งที่ แย่มากเป็นสิ่งที่เลวมากในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติกันเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะคอยดียะของฮาดินอุมมะห์ความประเสริฐของประชาชาตินี้คือการห้ามปรามความชั่ว ในเมื่อสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันคือความประเสริฐของเรา คือความประเสริฐของประชาชาตินี้คือจุดเด่นของประชาชาตินี้ แสดงว่าสิ่งสิ่งนี้คืออิบาดะห์ ในเมื่อสิ่งสิ่งนี้มันคืออิบาดะห์ จะต้องมีรูปแบบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายการห้ามปรามความชั่วการใช้ทำความดีมันคืออิบาดะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าต้องมีรูปแบบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในเมื่อมีรูปแบบจากท่านนบีเนี่ยเราก็ต้องดูว่ารูปแบบจากท่านนบีมาเนี่ยท่านนบีได้สอนเราแบบไหน ละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์แท้จริงสำหรับพวกเจ้าเนี่ยมีรอซูลของอัลลอฮ์มีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอุสวะตุนฮะซะนะห์เป็นแบบอย่างที่ดีงามลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิรวะซักรัลลอฮะกะซีรอสำหรับคนที่มีความหวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังในวันกิยามะห์แล้วมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ในเมื่อท่านนบีคือแบบอย่างของเราพี่น้องทั้งหลาย อะไรคือแบบอย่างในการใช้ให้ทำความดีอะไรคือแบบอย่างในการห้ามปรามความชั่ว แสดงว่าเวลาที่เราอยากจะสอนคนในเรื่องการทำความดีอุดอูอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะฮ์วัลเมาอิซะติลฮะซะนะห์วะจาดิลฮุมบิลลตีฮิยะอะห์ซัน ดูแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีในเรื่องของการดะอวะห์ จงเรียกร้องไปสู่ผู้อภิบาลของเจ้า จงเรียกร้องไปสู่เส้นทางของผู้อภิบาลของพวกเจ้า บิลฮิกมะห์ ด้วยกับการมีฮิกมะห์ด้วยกับการรู้จักว่าจะวางสิ่งไหนให้ตรงที่ของมัน วัลเมาอิซะติลฮะซะนะห์และด้วยกับการใช้ บทเรียนที่ดีงาม วะจาดิลฮุมบิลลตีฮิยะอัฮซัน แล้วก็จงทำการจิดาลทำการถกเถียงกับพวกเขา ในสิ่งที่ดีกว่าหมายความว่าการถกเถียงจะเกิดขึ้นถ้าเราคิดว่าในการพูดคุยนั้นมันจะมีสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้นและสองเราต้องมีความรู้ที่ดีกว่าพี่น้องทั้งหลาย เพราะนั้นสิ่งนี้คืออิบาดะห์คือแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกแนวทางกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นแนวทางของบรรดานบีทั้งหลาย เล่าถึงนบีก่อนๆเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ในการทำงานดะวะห์อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนบีมูซาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งไปหากลุ่มชนที่นับว่าเป็นกลุ่มชนที่เลวที่สุดบนหน้าแผ่นดินก็ว่าได้ ฟิรอูนคนที่บอกว่าอะนะร็อบบุกุมุลอาลาฉันคือผู้อภิบาลของเจ้า ของพวกเจ้าที่สูงสุด ฟิรอูนที่กล่าวว่ามาอะลิมตุละกุมมินอิลาฮินฆอยรีฉันไม่เคยเห็นว่ามีพระเจ้าอื่นใดที่ เป็นพระเจ้านอกจากตัวฉัน ฟิรอูนคนที่บอกว่ายาฮามานอิบนุลีซอรฮัลละอัลลีอับลุกุนอัสบาบโอฮามานฮามานคือสมุนของฟิรอูนบอกฮามานว่าช่วยสร้างหอคอยให้ฉันหน่อย ฉันจะได้ขึ้นไปให้สูงสุดที่หอคอยอัสบาบัสซามาวาตฟะอัตตลิอุอิลาอิลาฮิมูซา ฉันจะขึ้นไปสู่ฟากฟ้าเพื่อที่จะไปถึงพระเจ้าของมูซาแล้วฉันเนี่ยคิดว่ามูซาเนี่ยโกหก นี่คือฟิรอูนพี่น้อง ฟิรอูนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ฟิรอูนที่ขับไล่นบีมูซาอะลัยฮิสสลามและตั้งค่าหัวนบีมูซาแล้วพยายามที่จะตามล่านบีมูซานบีมูซาถูกขับไล่ออกจากเมืองอียิปต์ และในวันที่อัลลอฮ์ตาลาได้ใช้ให้ท่านนบีมูซากลับมาทำการดะวะห์ฟิรอูน กลับมาทำการเรียกร้องฟิรอูนมาสู่ความถูกต้องอัลลอฮ์ตาลาบอกกับนบีมูซาว่า อินฮับอิลาฟิรอูนอินนะฮูตอกอ เจ้าจงไปหาฟิรอูนซะเพราะมันฝ่าฝืน อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ตาลาได้บอกว่าอิซฮาบาอิลาฟิรอูนอัลลอฮ์ตาลาให้ฮารูนไปกับมูซาเจ้าทั้งสองจงไปหามูซา เจ้าทั้งสองจงไปหาฟิรอูนเพราะมันฝ่าฝืนฟะกูลาละฮูกอลันลัยยินันละอัลละฮูยะตะซักกัร เอายัคชา แล้วเจ้าทั้งสองจงใช้คำพูดที่นุ่มนวลกับฟิรอูน พี่น้องทั้งหลาย คำว่าเกาลันไลยีนันที่อัลลอฮฺตาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานนี้เนี่ยคือคำพูดที่นุ่มนวลที่สุด กับคนเลวที่สุดให้ใช้คำพูดที่นุ่มนวลที่สุดเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายในอายะนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราจะเรียกร้องไปสู่สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรง การที่เราจะสอนเรื่องสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่จำเป็นต้องมีสำนวนที่กระแทกแดกดันกัน เพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกกับนบีมูซาถึงขนาดส่งไปหาคนที่กำลังจะฆ่านบีมูซา ส่งไปหาคนที่เลวที่สุดบนหน้าแผ่นดินคนที่ประกาศตัวเองเป็นพระเจ้าคนที่บอกว่าฉันไม่รู้มีพระเจ้าอื่นนอกจากฉันคนที่เหยียดหยามการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้สร้างหอคอยหน่อยฉันจะขึ้นไปหาพระเจ้าของมูซา และฉันคิดว่ามูซาโกหกแต่อัลลอฮฺตะอาลาบอกกับมูซาว่า ฟะกูลาละฮูกอลันลัยยินันละอัลละฮูยะตะซักกัรเอายัคชา ให้เจ้าทั้งสองเนี่ยพูดกับฟิรอูนด้วยกับคำพูดที่นุ่มนวลนะ หวังว่ายะตะซักกัรเขาจะคิดได้เอายัคชาแล้วก็เกิดความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย แม้กระทั่งคนที่ฝ่าฝืนที่สุดอัลลอฮฺตะอาลายังสั่งให้ใช้คำว่าคำนุ่มนวล ใช้ความนุ่มนวลในการดะวะห์และแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการดะวะห์เราจะเห็นท่านนบีมีแต่ความนุ่มนวลดังที่เราได้บอกกันไปในตอนต้นนะพี่น้องว่าในการดะวะห์มันคืออิบาดะห์ การห้ามปรามความชั่วมันคืออิบาดะห์ ในเมื่อมันคืออิบาดะห์มันต้องมีรูปแบบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วในเมื่อมีรูปแบบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราต้องนำรูปแบบมาใช้พี่น้องทั้งหลาย เราคิดว่าถ้าท่านนบีดะวะห์ด้วยการใช้คำพูดที่กระแทกแดกดันกันใช้คำพูดที่แข็งต่อกันเนี่ย อิสลามจะมาถึงเราไหม แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อดทนอยู่ในหลายเหตุการณ์ด้วยกัน แล้วท่านนบีใช้ความนุ่มนวลกับคนที่เคยแข็งกร้าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกหนึ่งอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สอนเราให้เราใช้คำพูดที่ เป็นคำพูดที่ดี อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่า ฟะบิมาเราะห์มะติมินัลลอฮิลินตะละฮุมวะลากุนตะฟัฎฎันกอลีฎัลกัลบ ลัมฟัฎดูมินฮาวลิก ดังนั้นด้วยกับความเมตตาที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลินตะละฮุม ให้เจ้ามีความนุ่มนวลกับพวกเขา อัลลอฮฺตะอาลาสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มีความนุ่มนวลกับพวกเขาแล้วให้รู้ว่าความนุ่มนวลนั้นมาจากความเมตตา วะลากุนตะฟัฎฎันกอลีฎัลกัลบ ลัมฟัฎดูมินฮาวลิกและหากว่าเจ้าฟัฎฎันมีความแข็งกระด้าง กอลีฎัลกัลบหัวใจที่ แข็ง หัวใจที่หยาบ ลัมฟัฎดูมินฮาวลิกพวกเขาทั้งหลายก็จะออกห่างจากรอบตัวเจ้า บรรดาอุลามะได้บอกว่าคำว่าฟัฎฎอนกับคำว่ากอลีฎอนกัล คำว่ากอลีฎอนกัลมีหัวใจมาต่อท้ายหมายความว่าการมีหัวใจแข็งกระด้างแสดงว่าคำว่าฟัฎฎอน หมายถึงคำพูดที่แข็งกระด้าง เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายในอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาตำหนิคนที่มีคำพูดที่แข็ง วะลากุนตะฟัฎฎอนหากว่าเจ้ามีคำพูดที่แข็งที่แข็งที่หยาบที่กร้านที่กระแทกแดกดันกัน กอลีซัลกัลบแล้วหัวใจก็แข็งลำฟัดดูมินฮาวลิกพวกเขาทั้งหลายจะออกห่างจากรอบตัวพวกเจ้าและแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการดะวะห์มีให้เราดูอยู่ในหลายๆเหตุการณ์ เหตุการณ์ชาวอาหรับชนบทที่มาฉี่ในมัสยิดและบรรดาซอฮาบะห์กำลังจะตำหนิชายคนนั้นท่านนบีบอกว่าดะอูดะอูบอกว่าปล่อยเขา แล้วท่านนบีก็เรียกเขามาเตือนด้วยคำพูดที่นุ่มนวล เหตุการณ์ที่พ่อของท่านอบูบักรกำลังจะมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมารับอิสลามท่านนบีบอกว่าฮัลลาตะรักตะเชคฮัตฟิลเบตฮัตตาอานะอาตี ทำไมไม่ปล่อยให้แชร์เขาอยู่ที่บ้านแล้วบอกฉันให้ฉันไปหาเขาที่บ้าน เหตุการณ์ท่านอุมัรบินคอตตอบในสมัยท่านเป็นคอลีฟะห์ ท่านได้ถามถึงชายคนหนึ่งที่เคยมาละหมาดที่มัสยิดด้วยกันตลอดแต่ปรากฏว่าชายคนนี้ หายไปจากมัสยิดอุมัรถามหาชายคนนี้แล้วมีคนบอกอุมัรว่าชายคนนี้กลับไปดื่มเหล้าซะแล้ว อุมัรบอกว่าอุดอุลลอฮ์อัยยุกบิละบิกัลบิอะคีกุม อุมัรบอกกับผู้คนที่อยู่หน้าที่เขาบอกว่าจงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้หัวใจให้อัลลอฮ์ตาลาเนี่ยพลิกหัวใจพี่น้องของเจ้ากลับมาหาพวกเรา พี่น้องนี่คือสำนวนของสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือแบบอย่างของบรรดาคุลาฟะห์แบบอย่างของบรรดาคอลีฟะห์ของเราที่เป็นแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรายึดในแบบอย่าง ในเมื่อมีสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราปฏิบัติตามในเมื่อมีการใช้ทำความดีและห้ามปรามความชั่วเป็นอิบาดะห์ที่เราต้องปฏิบัติเราจึงต้องเอาแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมองถึงเป้าหมายอยู่เสมอพี่น้องทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประสบความสำเร็จในการดะวะห์เพราะว่าท่านมองถึงเป้าหมาย ไม่ได้มองถึงชัยชนะที่เราจะชนะในวันที่เราถกเถียงกับเขาในวันที่เราต้องการที่จะ ข่มคู่ต่อสู้ของเราให้เขานิ่งลงไปได้ ดูเหตุการณ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประสบหลังจากที่ท่านนบีได้ขึ้นไปดะวะห์ที่ตออิฟ แล้วในตอนกลับที่ท่านนบีไม่ได้มีใครตอบรับการดะวะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลย แถมท่านนบียังโดนขว้างด้วยกับก้อนหิน เลือดนองเท้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีต้องการชัยชนะหรือพี่น้อง ถ้าท่านนบีต้องการชัยชนะสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งจิบรีลมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับจิบรีลว่ามีมาลาอิกะฮ์ ที่ปกครองขุนขุนเขา มาลาอิกะฮ์ที่ดูแลขุนเขาอัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้ฉันเนี่ย มาบอกกับท่านว่าตอนนี้มาลาอิกะฮ์ที่ดูแลขุนเขากำลังรอคำสั่งจากท่านอยู่ ถ้าท่านต้องการให้มาลาอิกะฮ์ที่ดูแลขุนเขาเนี่ยจับภูเขาสองลูกประกบเข้าหากัน มาลาอิกะฮ์ก็จะทำตามที่ท่านสั่ง นี่คือมาลาอิกะฮ์ ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งมาแล้วสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการคืออะไรพี่น้องท่านนบีต้องการเป้าหมาย ต้องการเป้าหมายหลักในการดะวะห์ต้องการให้คนประสบความสำเร็จต้องการให้คนรับอิสลามต้องการให้คนได้เข้าใจในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ต้องการชัยชนะในวันนั้นที่ท่านนบีได้ขึ้นไปดะวะห์ที่ตออิฟ ถ้าท่านนบีต้องการชัยชนะจิบรีลมาหาท่านนบีและนำเสนอสิ่งนี้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็คงจะจัดการประกบภูเขาเข้าไปด้วยกัน และตออิฟก็จะหายไปจากบนหน้าแผ่นดินหายไปจากแผนที่โลก แต่ท่านนบีบอกกับจิบรีลว่าละ บอกว่าไม่ บอกว่าไม่ต้อง ละอัลลอฮ์อัยยุคริจมินอัศลาบิฮิมมันยะบุดุฮุ หวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มีคนที่ออกมาจากลูกหลานของชาวเมืองตออิฟเนี่ยเป็นคนที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าท่านนบีต้องการชัยชนะในวันนั้นท่านนบีคงให้มาลาอิกะฮ์แห่งขุนเขาประกบภูเขาเข้าด้วยกันแล้วชาวตออิฟก็จะหายไปแล้วท่านนบีก็ชนะ แต่ท่านนบีต้องการในวันที่คนทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ตออิฟมีแต่คนทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์มีแต่คนกล่าวมุฮัมมัดรอซูลของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นในการดะวะห์ของเราให้เรามองเป้าหมายอยู่เสมอว่าเราต้องการให้คน ไปสู่สิ่งที่ถูกต้องเราต้องการให้คนได้รับความถูกต้องจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้คนได้รู้สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงต้องมีรูปแบบที่ดีงาม เพื่อเขาจะได้เข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูกานะฆัฟฟารา
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.